มันมีนัยยะทางการเมืองที่น่าสนใจมากเพราะระหว่างนี้มันกำลังจะมีข้อกล่าวหาเรื่องการครอบงำถูกไหมฮะว่ามีการไปประชุมที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเอาหัวหน้าพรรคมาเพราะฉะนั้นการผลิตถ้อยคำหรือวาทกรรมเช่นคำว่าเสมียนซึ่งเอาละภาษาคนทั่วไปเสมียนคือเหมือนลูกน้องผมเป็นทนายความผมมีเสมียนมีผู้ช่วยใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเป็นการโต้ตอบโต้ในการใช้วาทกรรมทางการเมืองในการใช้คำซึ่งมันส่งสัญญาณแต่สุดท้ายเนี่ยชัดเจนว่าคุณทักษิณไม่ต้องการจะอยู่เฉยๆแล้วก็เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านคุณทักษิณต้องการจะมีบทบาทต้องการจะบอกว่าเขายัง active อยู่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปครอบงำท่านเองคราวนี้ถามว่าสังคมฟังแล้วเนี่ยจะเชื่อคุณทักษิณไหมหรือบางคนจะบอกก็ยังปักใจเชื่อคุณทักษิณเข้าไปครอบงำสั่งการลูกสาวตัวเองอันนี้ก็สุดแท้แต่ประชาชนจะคิดแต่ผมคิดว่าการที่คุณทักษิณขึ้นเวทีใหญ่ๆต่อเนื่องแบบนี้ขึ้นเวทีตอบคำถามโดยที่มีนักการเมืองท่านนายกนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยก็แสดงแล้วว่าคุณทักษิณเลือกที่จะแสดงบทบาททางการเมืองและแต่ไม่ใช่บทบาทที่คุณทักษิณมองว่าเป็นการไปครอบงำเป็นบทบาทที่ใช้คำว่าเสมียนคราวนี้ต้องยอมรับนะครับว่าในสากลโลกในประเทศประชาธิปไตยเนี่ยอดีตนายกหรืออดีตประธานาธิบดีเป็นพ่อแล้วมีผู้นำมาเป็นลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะหลายๆ ครั้งในการสั่งสมประสบการณ์การถ่ายทอดประสบการณ์เนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่คนที่เคยติดตามพ่อแม่ตัวเองเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีมาแต่เด็กเข้าใจการทำงานทางการเมืองผมคิดว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็เป็นนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งเห็นชะตากรรมของคุณพ่อและคุณน้าตัวเองอาจจะเป็นการสั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ที่หลายๆ คนที่ยังไม่ได้เข้าสู่การเมืองซะด้วยซ้ำก็ต้องตอบว่าเป็นดุลพินิจของศาลแต่ในความเห็นของผมนะครอบงำจะต้องสามารถควบคุมสั่งการได้และทำในลักษณะที่เป็นการขัดแย้งกันของประโยชน์เช่นคุณทักษิณมีธุรกิจส่วนตัวสั่งให้รัฐมนตรีกระทรวงกระทรวงนี้ อนุญาตสัมปทานให้บริษัทของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันชัดเจนถูกไหมแต่ถ้าคุณทักษิณมีนโยบายความคิดที่พูดมาเป็นเวลา 10 20 30 ปีแล้วแล้วอยากจะให้ลูกสานต่อผมคิดว่านี่มันคืออุดมการณ์และความคิดทางการเมืองไม่ใช่การครอบงำครับถ้าสั่งได้และทำไปเพื่อประโยชน์ของตัวเองเนี่ยอันนั้นน่ะเสี่ยงมากคือวิธีการครอบงำคืออย่างนี้ไม่งั้นเนี่ยนะครับสมมติว่าคุณทักษิณบอกอยากจะให้แก้ปัญหาประชาชนพวกเธอไปแก้ปัญหาประชาชนหน่อย แล้วอย่างนี้จะถือว่าครอบงำไหมในเมื่อทุกคนก็อยากแก้ไขปัญหาประชาชนอยากให้เศรษฐกิจดีเอาไปทำนโยบายนี้สำคัญอยู่ตรงนี้การวัตถุประสงค์เจตนารมณ์ของการเอาผิดหรือลงโทษการครอบงำทางการเมืองก็คือปกป้องประโยชน์ส่วนรวมถ้าคุณทักษิณมีธุรกิจส่วนตัวแล้วสั่งให้รัฐมนตรีกระทรวงนั้นบอกเธอไปสั่งทำลายคู่แข่งฉันและเอื้อประโยชน์ฉันไอ้อย่างนั้นมันครอบงำชัดเจนอ้างว่ามีการครอบงำซึ่งเป็นความผิดไปตัดสินยุบพรรคตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปลงโทษใครเนี่ย definition หรือบทนิยามในการตีความต้องเคร่งครัดนะครับเพราะคุณกำลังจะไปจำกัดตัดสิทธิ์ทำลาย เจตนารมณ์ที่ประชาชนเขาเลือกพรรคนี้มาคราวนี้คำถามว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือความมุ่งหมายเรื่องครอบงำนี่คืออะไร เขาต้องการจะป้องกันให้คนที่มีอิทธิพลเช่นเป็นมหาเศรษฐีเป็นนักธุรกิจใหญ่เนี่ย
ครับ
ซื้อ จ่ายให้สสกรรมการบริหารพรรคบอกว่าฉันทำธุรกิจขายของคู่แข่งฉันกำลังขายดีเธอไปออกกฎหมายเก็บภาษีไปออกกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้คือที่ผมบอกว่ามันต้องมีการตักตวงผลประโยชน์หรือขัดกันของผลประโยชน์เนี่ยเพราะมันคือเจตนารมณ์ครับมิฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถตีความว่าอะไรครอบงำก็ได้ถูกไหมสมมติคุณทักษิณบอกว่าผมมีนโยบายอยากจะทำอย่างที่ท่านพูดบนเวที ปรับปรุงเรื่องแก้ไขปัญหารถติดทำให้การ
การจราจร
สาธารณะดีขึ้นซึ่งท่านก็พูดมาตั้งแต่สมัยท่านโอ้โหยังหนุ่มๆถูกไหมวันนี้ท่านก็ยังพูดอยู่ผมนั่งฟังแบบโอ้โหเรื่องนี้ความจริงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประชาชนที่เดินทางนะคือบางทีพวกเราใช้แกร็บใช้รถแต่คนที่เขาต้องขึ้นรถหลายๆต่อแล้วก็ต้องนั่งรถจากมอเตอร์ไซค์ไปปากซอยไปสถานีไปสถานีขึ้นรถ20 บาทก็ยังถือว่าแพงสิ่งที่คุณทักษิณพูดวันนั้นเนี่ยมันคือการคิดซึ่งคุณทักษิณคิดมานานแล้วและพรรคการเมืองก็คิดแบบเดียวกันถามว่าถ้าคุณทักษิณบอกเขาเห็นด้วยกับนโยบายเนี้ยเขาอยากให้พรรคเพื่อไทยให้รัฐมนตรีผลักดันนโยบายเนี้ยถามว่าการที่เขาไปผลักดันนโยบายเพื่อประชาชนเนี่ยมันเป็นการครอบงำเหรอถ้ามันเป็นการครอบงำอย่างนั้นเนี่ยนะครับต่อไปนี้สมมุติว่าวันดีคืนดีอดีตนายกคนไหนอย่างคุณอภิสิทธิ์หรือคุณพิธาบอกว่าเราจะลุกขึ้นมาต่อสู้ยาเสพติดเราจะรัฐบาลต้องทำอย่างนี้ปรากฏรัฐบาลทำเลยนโยบายที่พูดมาเนี่ยทำเลยไอ้อย่างนี้ครอบงำไหมมันก็คงไม่ใช่การครอบงำมันเลยต้องมีเส้นแบ่งไงว่าทำไปเพื่ออะไรถ้าทำไปเพราะมันคืออุดมการณ์ความคิดเป้าหมายทางการเมืองเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมันไม่ใช่การครอบงำแต่ถ้าทำไปแล้วตักตวงผลประโยชน์เข้าตัวเองไอ้อย่างนั้นเนี่ยนะครับมีปัญหาแน่นอนถามว่าจะไปถามว่าคุณทักษิณครอบงำไหม
โอเค
ถ้าคิดตามความรู้สึกของคนหลายๆคนก็อาจจะบอกครอบงำ
อ่าฮะ
อีกคนนึงบอกจะครอบงำได้ไงก็เขาเป็นพ่อนายกอยู่แล้วถูกไหมฮะคราวนี้ผมขอตอบประเด็นเรื่องพาสปอร์ตนิดนึง
ครับ
มันน่าสนใจมากเพราะมันเป็นการย้อนเป็นเหมือนเป็นวงกลมมันย้อนกลับไปประเด็นแรกที่ผมพูดตอนต้นรายการว่าการที่เราเห็นคุณทักษิณกลับมาออกงานขึ้นเวทีพูดเรื่อง ประวัติศาสตร์การทำงานทางการเมืองแล้วก็วิสัยทัศน์ที่แกยังมีและส่งต่อให้ลูกทำต่อเนี่ย มันเป็นการสะท้อนนะครับว่าเหตุผลที่คุณทักษิณหรือคุณยิ่งลักษณ์ถ้าเขาจะต้องมีพาสปอร์ตไปกัมพูชาเนี่ย
อ่าฮะ
ถามว่าเขาอยากได้ก็ต้องไปขอเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ใช่นะครับที่มันมีเพราะมันมีความขัดแย้งทางการเมืองมีการรัฐประหารยึดอำนาจ
โอเค
จนจะต้องไปขอพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ
นะครับคราวนี้ปัญหาคือตอนที่คุณยึดอำนาจมาแล้วคุณขอเวลาอีกไม่นานเราจะทำตามสัญญาปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอะไรทั้งหลายแต่เนี่ย
ครับ ครับ
ประชาชนเขาเห็นแล้วมันเป็นเรื่องโกหก
ครับ
คุณจตุพรเองก็ช่วยร่วมต่อสู้ ปฏิเสธการยึดอำนาจรัฐประหารมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราชัดเจนแล้วว่าการที่คุณทักษิณยังกลับมาและยังขึ้นเวทีสามารถมีลูกมีพรรคการเมืองที่ยังได้รับเสียงสนับสนุนได้แม้จะมีเสียงที่ต้องต่อสู้กับพรรคประชาชนพรรคส้มก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่คือการเมืองที่มันควรจะเป็นแล้วถ้าเกิดวันนี้มีคนโหยหาอยากจะกลับไปบอกคุณทักษิณไปขอพาสปอร์ตต่างประเทศออกไปเลยยึดอำนาจก็คือเรากำลังจะย้อนกลับไปสู่สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่ประเทศเขาไม่เอาแล้วเพราะผลการเลือกตั้ง
โอเค
ครั้งล่าสุดเนี่ยมันบอกแล้วว่าไม่ได้มีใครอยากจะไปเอาพรรคทหารแล้วเขาอยากจะได้พรรคส้มพรรคแดงอะไรก็ให้เขาเลือกไปหรือแม้แต่พรรคคุณอนุทินก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเขาสามารถหาเสียงได้ก็สามารถกลับมาได้เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเรื่องพาสปอร์ตเรื่องกัมพูชาหรือแม้แต่ประเด็นว่าคุณทักษิณมีดีลกลับมาไหมเนี่ยสำหรับผมแล้วมันคือเรื่องเดียวกันเลยนะมันคือเรื่องที่ตอกย้ำว่าเราเสียเวลาทะเลาะกันเรื่องคุณทักษิณเพราะการไม่เคารพกติกาการเข้าไปยึดอำนาจการทำลายมติของประชาชนวันนี้ถ้าคุณทักษิณถูกกล่าวหาว่าครอบงำคุณต้องมีหลักฐานนะครับมิเช่นนั้นคุณกำลังจะใช้วิธีการแบบเดิม
ครับ อ่า
ตีความกฎหมายอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทหารก็บอกอ๋อครอบงำใช่ไหมทะเลาะกันใช่ไหมเดี๋ยวยึดอำนาจอีกมันก็จะกลับไปแบบเดิมเป็นใครก็อึดอัดเอาคุณประยุทธ์ไปถามตรงนั้นเนี่ยถูกไหมหรือเอาคุณอนุทินไปถามว่าทำไมเมื่อกี้ที่ขึ้นในโปสเตอร์ในรายการเนี่ยบอกว่าทำไมวันที่คุณเป็นมท.1ไม่เห็นพูดอะไรสักคำพอวันนี้ออกมาพูดใหญ่เลยคือเป็นใครก็ตามที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นและต้องตอบคำถามยากๆทางการเมืองเนี่ยมันอึดอัดทั้งนั้นแหละครับแต่ประเด็นสำคัญคือเรื่องดีลมีดีลไหมเนี่ยและความจริงคำพูดเนี่ยถ้าให้มาวิเคราะห์กันต่อเนี่ยน่าสนใจมากนะคุณทักษิณตอบว่าไม่มีดีลทางการเมือง อาจารย์วีระถามต่อแล้วมีดีลที่ไม่ใช่ทางการเมืองหรือเปล่าถูกไหมฮะคุณทักษิณก็เหมือนกับว่าต้องคิดอยู่แป๊บหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาย้อนกลับมาดูไงว่าปัญหาที่เราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งคุณทินพูดถูกว่าวันนี้หลายคนเริ่มเรียนรู้แล้วว่าเราปฏิเสธรัฐประหาร
ครับ
แต่เชื้อไฟหรือเชื้อมะเร็งที่มันทำให้เกิดรัฐประหารเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีทหารก็จะไปอยู่ดีหยิบปืนเอารถถังออกมาได้ทันทีนะฮะมันต้องเริ่มจากการทำลายกติกาเริ่มจากการตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญให้มันผิดเพี้ยนซะก่อน
ครับ
ไปตีความมั่วๆซั่วๆทะเลาะกันโอเคสุดท้ายล้มกระดานเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณถูกตั้งคำถามเรื่องดีลหรือไม่ดีลเนี่ยมันคือผลพวงจากความขัดแย้งที่ไม่เคารพกติกา
ครับ ครับ
คราวนี้ถามว่าจะให้คุณทักษิณทำยังไงจะให้คุณทักษิณบอก อยู่ต่างประเทศแล้วก็ปลุกระดมคนขึ้นมาทะเลาะกันในบ้านเมืองก็ไม่ได้ทำแบบนั้นซึ่งก็ถูกแล้วคุณทักษิณก็บอกว่ากลับเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
เข้าสู่กระบวนการถามว่าได้ติดคุกจริงหรือเปล่าก็วันนี้ศาลก็ไต่สวนอยู่ถูกไหมวันนี้ล่าสุดแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจก็ไปชี้แจงว่าต้องผ่าตัดต้องอะไรยังไงผมอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับเข้าไปสู่กระบวนการ
ฮะ ครับ
ส่วนความอึดอัดใจในเรื่องดีลไม่ดีลเนี่ยผมเชื่อว่านายกทุกคนแหละครับให้ไปเจออาจารย์วีระธีรพัฒน์ถามเนี่ยก็คงจะอึดอัดทุกว่ามีหลายคดีที่อาจจะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจถ้าจะมีคนตอบในช่วง3 เดือน6เดือน12เดือนไม่แปลกใจแต่คุณทินพูดถูกครับว่านโยบายที่จะทำให้ประชาชนมันจะสำเร็จผลได้มันต้องมีเสถียรภาพและความต่อเนื่องของรัฐบาลหลักการแต่ตอนนี้มันมีคดีความอย่างคดีต่างๆที่มีอยู่หรือเรื่องครอบงำที่คุณทินถามเนี่ยเกิดสมมติมันกลายเป็นคดีขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับไอตัวเลือกที่จะทำให้เวลาเหลือน้อยลงเนี่ยมันก็จะยิ่งต้องลุ้นกันมากคำเป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนที่รัฐบาลประกาศชะลอหรือเปลี่ยนเงื่อนไขเนี่ยมีการอธิบายชี้แจงเรื่องของปัญหาความไม่ชัดเจนไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการลดลงมาของรายได้จากการท่องเที่ยวสถานการณ์แล้วยิ่งมาเจอแผ่นดินไหวเจอนักท่องเที่ยว ชื่อดังของคนจีนทำให้เกิดความไม่มั่นใจนะครับแล้วมันมีไม่ใช่เรื่องแค่ภาษีของภาษีทรัมป์อย่างเดียวครับว่าภาษีทรัมป์ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะว่ามันส่งผลถึงการตั้งกำแพงทางการค้าทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะเรากับคุณกับสหรัฐเท่านั้น
ครับ
มันก็เลยทำให้สถานการณ์ความไม่แน่นอนในสิ่งเหล่านี้ทำให้รัฐบาลต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษซึ่ง ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยท่านเถียงกันได้ แต่ตอนที่ท่านไม่เห็นด้วยแล้วท่านบอกไม่ได้มันไม่เหมาะสมมันเสี่ยง ตอนนี้รัฐบาลเขายอมรับแล้วไงว่า ตอนที่เขาเริ่มทำเนี่ยเขามองว่าสถานการณ์มันโอเคเขาเรียกว่าจบโควิดนักท่องเที่ยวกลับมา ใครจะไปคิดจะมีแผ่นดินไหวหรือจะมีการลักพาตัวเป็นข่าวใหญ่โต แต่วันนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ รัฐบาลก็เลยใช้ความระมัดระวัง ถ้าเกิดสมมติรัฐบาลฉันไม่สนใจอ่ะฉันจะเดินหน้าต่อฉันจะแจกเงินต่อ คนก็จะมาด่ารัฐบาลอยู่ดีว่าทำไมคุณไม่สนใจไม่เตรียมพร้อมไม่รับมือ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองคิดใน2แง่แล้วกัน แง่หนึ่งก็คือเขายอมรับแล้วว่านโยบายนี้ตอนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องกันเงินไว้ก่อน
ครับ
คุณทักษิณก็พูดตรงๆโฮเงินไว้ก่อน ถ้าเกิดท่านไม่เห็นด้วยก็ต้องถามกลับครับว่าท่านไม่เห็นด้วยเพราะอะไร ไม่เห็นด้วยเพราะว่าไม่อยากให้นโยบายนี้เกิดขึ้นตั้งแต่แรก fine fair เถียงกันได้เถียงไปแล้ว หรือท่านกำลังจะบอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะอยากจะให้รัฐบาลแจก แต่ท่านก็ต้องถามกลับไปไงแล้วไอ้คนที่บอกว่าไม่ให้ทำตั้งแต่แรกเพราะกังวลใจเรื่องผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ที่ไหน ในกลไกประชาธิปไตยเนี่ยเวลาไปเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยก็จะถูกโจมตีถูกไหมครับว่าเอาไหนคุณสัญญาแล้วคุณทำได้ไหมล่ะถูกไหมครับนี่คือกลไกตามประชาธิปไตยไม่ได้เอาปืนเอารถถังมายึดพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องตอบ
ไม่ได้
ถ้าตอบไม่ได้คุณก็ต้องถูกลงโทษทางการเมือง เป็นกลไกตามปกติทางการเมืองประชาธิปไตย อันนี้ต้องให้ทางหน่วยงานเข้ามาชี้แจงคือความเข้าใจของผมคือการที่จะโยกเงินไปทำเรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเคยมีการถกเถียงกันนะจำได้ไหมถกเถียงกันว่าทำได้ไม่โยกไปแล้วจะมีคนไปร้องศาลนะครับมีการไปทำผิดกฎหมายผิดเรื่องงบประมาณ ผมก็เลยไม่แน่ใจนะว่าไอ้เงินก้อนที่บอกไปสร้างถนนสร้างอะไรเนี่ยมันก้อนเดียวนะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่า
โอเค อยู่ตรงไหนฮะ
คนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยไม่อยากให้แจกตั้งแต่แรกเนี่ย
ฮะ โอเค
ก็วันนี้รัฐบาลเขาชะลอแล้วเพราะมันมีปัญหาที่เพิ่งมาเกิด